สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับและท่านผู้เจริญที่รักทุกคนครับที่นี่คือรายการนะครับ7วันมหาเฮงนะครับ เราจะพยากรณ์ด้วยวันที่เกิดขึ้นต่างๆคือวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับพยากรณ์นี้7วันนะครับแต่ ก็มีการพยากรณ์มีทั้งดีทั้งร้ายนะครับก็ดูได้นะครับโดยไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่สำหรับดีอาจารย์จิตครับ อันนี้ เป็นไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับวันแรก ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับ 6 ใบ 1 ได้แล้วครับ 2 3 4 5 และสุดท้าย 6 ใบหนึ่งคือ ถ้วยหนึ่งใบ หนึ่งใบนะครับ เป็นลักษณะของเกี่ยวกับความโชคดีเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์หรือบ้านและที่ดินนะครับใบแรกนะครับใบที่สอง ถ้วย5ใบมีความทุกข์ในเรื่องของความรักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรักเพื่อนฝูงรักสามีภรรยารักพ่อรักแม่ ต่างๆจะมีความทุกข์นะครับเพราะเรารักเขามากก็ต้องทุกข์มากเป็นธรรมดานะครับ หายเป็นเศษเป็นผู้หญิงที่สองใจ หรือไม่แน่ใจว่ารักเขาจริงไหมนะครับ แล้วการที่มีครอบครัวถือเป็นสิ่งที่ดีมีความสุขในครอบครัวนะครับแล้วก็เป็น มีความขัดแย้ง กับฝ่ายตรงข้ามหรือเรื่องการงานประมาณนั้น ต้องทำบุญสุนทานสะเดาะเคราะห์ประมาณนี้เริ่มแรกนะครับผลสำหรับคนเปิดวันอาทิตย์นะครับในวันนี้ขอพยากรณ์เกี่ยวกับเรื่องของบ้านและที่ดินจะได้เหมาะสมสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระเป็นนายหน้าค้าที่ดินนะครับหรือทำงานประจำก็จะได้รับบ้าน นะครับได้รับการผ่อนบ้านผ่อนธนาคารแบงก์อนุมัติให้ผ่อนได้ ปีนี้ในช่วงนี้คนเกิดวันอาทิตย์ได้บ้านอย่างแน่นอนหรือเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือได้มรดกแน่นอนประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือว่าเขาจะไม่มีความสุขเรื่องของความรักอยู่ เรื่องความรักคือแฟนอยู่ด้วยกันหรือคนที่เป็นเพศที่สามก็ รักผู้ชายด้วยกันรักผู้หญิงด้วยกันประมาณนั้น ก็มีความสุขก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะครับมีอาจจะเลิกกันหรืออาจแยกทางกันประมาณนั้นนะครับมีข้อเสียงอย่างนี้นะครับและตัวนี้คือเป็นเรื่องของไฮเป็นเศษ ความไม่แน่นอนเรื่องความรัก แล้วถ้าเกิดชายหรือหญิงผู้ใดที่มีความรัก แล้วก็เสียตกเสียใจผู้หญิงคนนั้น จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้ามาแทนที่อันนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้ชายหรือสำหรับคนที่เป็นเพศที่3ก็ได้ผู้ชาย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ และส่วนสุดท้ายคือส่วนใหญ่ คือไพ่ตัวนี้เป็นไพ่เงินไพ่รูปถ้วย จาก10ไปเป็นลักษณะของการที่มีครอบครัวอุดมสมบูรณ์พูนสุข นะครับก็รักกันดีไว้ มีการช่วยเหลือเกิดขึ้น นะครับ ก็ ดาราที่คุณแม่ก็เสียชีวิตเขาก็มีความสุขในครอบครัว พี่น้องให้ความสามัคคีมีคนมาร่วมงานศพเขานะครับประมาณนั้น และที่สำคัญก็คือว่า ดาบสอง หมายถึงความขัดแย้งเรื่องระหว่างการงานหน้าที่นะครับ อันนี้ขอเตือนว่าคนที่แบบเกิดวันอาทิตย์นี้ต้องคุณระมัดระวังในการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องการงานเจ้านายเพื่อนร่วมงานต่างๆอาจจะเป็นอริราชศัตรูกันนะครับให้ทำบุญทุนทานไว้ นะครับทำใจ ไม่ได้ต้องทำใจที่ว่าไปบวชพราหมณ์ถือศีล อาจจะไปสะเดาะเคราะห์ หรือไปหา ท้าวเวสสุวรรณนะครับที่เป็นพระสีแดงเป็นเทพเจ้าสีแดงแดกแดงนะครับ ขอปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป แต่เราต้องทำดีด้วยนะครับทำบุญตั้งบารมี เขาถึงไม่ทำอะไรเราได้นะครับแล้วถ้าเขาจะแพ้ไปตัวเองอาจจะมาขอโทษที่เขาทำอย่างนั้นไปเกิดความเข้าใจผิดอย่างนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงของท้ายรายการนะครับ เป็นช่วงตัวเลขมหาเฮงนะครับ หลักสิบนะครับ หลักหน่วยครับ0550ประมาณนะครับ ขอโชคดีนะครับ ขอโชคดีมีทรัพย์ที่ใช้อย่างเหลือเฟือ อยู่เย็นเป็นสุขต่อไปมาเจอกันวันจันทร์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ